ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการออกแบบระบบไฟฟ้า Solar Cell บนหลังคานะครับ ตัวอย่างการออกแบบโดม 2 ตลาดน้อยนะครับ ตลาดน้อยโดม 2 พื้นที่หลังคาประมาณ กว้าง 35 เมตร ยาว 70 เมตรนะครับ จะใช้ Solar Cell รุ่น Jinko Solar Panel นะครับ โมเดลรุ่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ จากการออกแบบ Solar Cell ทั้งหมดจำนวน 720 แผง ทางเดินกว้างประมาณ 1 เมตร สเปคแผงที่ใช้ 640 วัตต์ peak นะครับ การคำนวณกำลังวัตต์ที่ใช้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ Data Sheet ของเรา ประสิทธิภาพอินเวอร์เตอร์ 98.80% นะครับ ค่าไฟเฉลี่ย 4.2 บาทต่อหน่วยนะครับ คิดเป็นเงิน 6,323 บาทจุด51 บาทต่อวันนะครับ ราคาติดตั้งโดยประมาณ 8 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นเงินลงทุนทั้งหมด 14,776,334.78 บาทนะครับ คืนทุน 6.40 ปีนะครับ จุดคุ้มทุนในการผลิตนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เราจะมาคืนทุนในช่วงปีที่ 7 นะครับ เราจะเริ่มได้กำไรแล้ว คืนทุนมาแล้ว ไดแกรมนะครับจำนวนแผงทั้งหมด 720 แผง จำนวนแผงต่อ string 20 แผงต่อ string จำนวน string ทั้งหมดที่เราใช้ 36 string เลือกอินเวอร์เตอร์ 1 ตัวรองรับ 4 string ดังนั้นผมใช้ไปทั้งหมด 9 เครื่องนะครับ การต่อแผงก็ประมาณนี้นะครับ ต่อ Solar Cell มาที่กล่องพักสาย จากนั้นต่อมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็มาที่เบรกเกอร์ จากนั้นต่อเข้าที่หม้อแปลง แล้วเราก็จะได้ไฟไปใช้ในอาคารตลาดน้อยของเรานะครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ